สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจ Isuzu MahanakornPET และเพจปิงโอเคลูกค้าก็โอเคนะครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วห่างหันกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะพอดีช่วงนี้ไม่ค่อยได้ จัดจำหน่ายสักเท่าไหร่นะครับวันนี้วันนี้มาเนี่ยก็มาส่งมอบรถยนต์นะฮะให้กับลูกค้าท่านหนึ่งนะเดี๋ยวลองมาสัมภาษณ์ดูว่า ปัจจุบันเนี่ย เขาประกอบอาชีพอะไรนะครับแล้วออกรถได้จริงไหมนะครับตามที่ที่ที่ผมคุยไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่ารบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับพี่พี่ชื่อพี่อะไรครับ
ครับชื่อธนชาตินะครับ
พี่ธนชาติเนาะจัดจัดไปไทยพาณิชย์นะ
ครับครับ
โอเคโอเคพี่ธนชาติปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับพี่
ขายคอหมูย่างเป็นรถพ่วงข้างเลาะตามซอยนะครับตามซอยตามตลาดนัดนะครับ
โอเค โอเคก็คือง่ายเป็นเป็นเป็นขายข้าวหมูย่างนะตามตลาดนัด
ครับ
แล้วก็จะมีตลาดประจำ
ครับผม
โอ้จริงๆต้องบอกว่ากลุ่มอาชีพของพี่อาจจะออกเอกสารต้องเยอะหน่อย
ครับ
เยอะหน่อยเยอะหน่อยนะครับแล้วเป็นไงบ้างพี่ผ่านง่ายไหมไฟแนนซ์
ผ่านง่ายครับ แต่
ผ่านง่ายนะ
ขอเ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 อกสารให้มัน
ครบ
ครบครับ
ให้มันครบนะครับอาจจะอาจจะต้องมีคนค้ำหรืออะไรก็ว่ากันไปซึ่งแล้วแต่แต่ละคนแต่ละบุคคลอาจจะไม่เหมือนกันแต่ออกได้จริง
ครับ ครับครับครับ ออกได้จริงครับ
ออกได้จริงนะครับ
การันตี
การันตีนะโอเคแล้วพี่ธนชาติเป็นยังไงบ้างครับรถวันนี้มารับรถสวยไหมตามที่เราตกลงกันไว้ไหม
ครับ สวยครับ สวยครับ
สวยนะมีล้อแม็กด้วยนะ
ตาม ครับครับ
เท่เลยนะ โอ้
ตามใจคิดอยากได้เลยครับ
ก็จริงๆอย่างที่ที่ผมเคยบอกกับแฟนเพจแฟนนะครับอยากได้อะไรชอบอะไรก็ก็บอกนะฮะเดี๋ยวผมจัดให้อยู่แล้วนะครับโอเคก็จบตามโปรคราวนี้เอ่อคำถามสุดท้ายพี่ ผมรู้จักผมได้ยังไง
อ่า
อ่า
รู้จักทางเฟซส่วนตัวครับ
เพจเพจของปิงปองเนาะ
ครับ
โอเคก็ก็ทักเข้ามาในเพจผมนะจริงๆก็เพจผมก็ไม่ได้โปรโมทหรอกก็จะเป็นเขาเรียกลูกค้าออร์แกนิกออร์แกนิกคือหมายถึงลูกค้าที่ที่ติดตามจริงๆนะฮะก็จะเข้ามารู้จัก
ครับครับ
ก็ บริการประทับใจไหมพี่พอถูกใจไหม
ถูกใจครับผม
ติดติดตามนะติดตามลูกค้านะ
ติดตามครับติดตาม
โอเคโอ้ขอบพระคุณหลายขอบพระคุณหลายเดี๋ยว
ครับครับ
ตามไปดูรถพี่ธนชาติกันว่าสวยจริงไม่สวยนะฮะกำลัง
ครับ
ทำความสะอาดกันอยู่
ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกันอีกทีหนึ่งบ๊ายบาย
ครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ